เอาใหม่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดหล่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ๆ ก่อนลูก สวัสดีครับ ครับสวยแล้วลูก ครับสวย
ครับ พอแล้วครับ
ครับสวย เออ ถุงเงินถึงมีเสียงเนาะ คุณตากับคุณยายก็ได้พาน้องถุงเงินค่ะ มาที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ แม่ๆ ค่ะ มาดูน้องชัยพลค่ะ คุณตายายกับคุณตาว่าจะเปลี่ยนน้องถุงเงินกับน้องชัยพลค่ะ
โอ้โห แย่งเลย
ดูแย่งคุณตา โอ้ ติดตาแล้วน้อง คุณยายจะให้ชื่อว่าถุงทองค่ะ น้องถุงทอง อันนี้น้องถุงเงินเรา ถุงเงิน ไปอยู่กับเจ้าใหม่ก็ค่ำๆ คูนๆ นะลูกเนาะ
พอดีคุณตาได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม คุณตาก็น้องถุงเงินมาแลกเปลี่ยนกับน้องอะไรนะ
น้องชัยพล
ชัยพลนะครับ ฝากแม่ๆ FC ด้วยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่คุณตาเก็บน้องถุงเงินไว้ไม่ได้เนาะ พอดีคุณตาก็ช่วงนี้คุณก็เป็นโควิดเนาะ ช่วงโควิดนะครับผม ช่วงโควิดนี้นะครับผมก็เลย คุณตาก็ไม่ได้ทำงานนะครับ คุณตาบางทีก็ติดหนี้ครับผม คุณตาติดหนี้ด้วยเนาะ คุณตาติดหนี้ ก็เลยมาเปลี่ยนกับน้องชัยพล เป็นช้างสีดอนะครับ เป็นช้างสีดอ น้องชัยพลนี่เป็นน้องช้างสีดอ แต่ว่า <coughs> เจ้าของช้างชัยพลเขาก็เพิ่มเงินให้คุณตาได้ไปใช้หนี้นะครับ คุณตาก็ยังเหลือน้องชัยพลหนึ่งเชือกนะครับ แต่น้องถุงเงินคุณตาก็เอามาแลกกันนะครับผม แม่ๆ FC ครับ เพราะว่าคุณตาไม่มีตังค์ใช้หนี้นะครับ ผมไม่มีเงินที่ใช้หนี้เนาะ คุณตาไม่ได้ทำงานนะครับ คุณตาก็เลยต้องลาน้องถุงเงินของเราเนาะ คิดถึงนะครับผม คิดถึงมากเลย
น้องถุงเงิน
คิดถึงมากเลย
แต่ก็รักน้องอยู่นะคะ แต่ด้วย
อันนี้ลูกอ่ะ มาแล้วมา
การเงินของเราทางบ้าน
มาลูกมา ครับครับ
น้องชัยพลเพิ่งได้ 3 ขวบค่ะแม่ค่ะ น้องชัยพลเกิดเดือนตุลา วันที่ 8 ตุลาค่ะ แม่แม่ค่ะ ดู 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 <laughs> จะกินแต่กับคุณตาเลยน้อง ดูให้คุณตาป้อนดู โอ้ น้องชัยพลเป็นช้างสีดอค่ะ แม่แม่ค่ะ
ราคาก็จะถ้าเปรียบเทียบไปแล้วสีดอกับ สีดอก็ราคาจะน้อยกว่า ส่วนถุงเงินราคาก็จะแพงกว่านะครับ เพราะว่าถุงเงินเป็นช้างพลายครับผม เป็นช้างพลายที่มีงานะครับ แต่ว่าคุณตาด้วยความจำเป็นเนาะคุณตาก็เลย ต้องทำอย่างนี้นะครับ ต้องขอโทษแม่แม่ FC ด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ ที่คุณตาเก็บน้องถุงเงินไว้ไม่ได้เนาะ ตาเป็นหนี้เยอะนะครับ ต้องขอโทษด้วยอภัยนะครับ ผมเป็นหนี้เยอะก็เลยไม่มี ทางจะหมุนนะครับ คุณตาก็เลย ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ผมเพื่อปลดหนี้
เพื่อให้ครอบครัวรอด
ครับ เพื่อปลดหนี้บ้างนะครับ ผมเพื่อปลดหนี้ ตอนนี้ก็หนี้เราก็เยอะเนาะเรา ไปเอาน้องถุงเงินมาเราก็ ไปเอามาก็ <coughs> เราก็เป็นหนี้เยอะนะครับ ผมเราเป็นหนี้ก็เยอะ ก็เลยไปทำงานก็ ยังไม่เท่าไหร่เนาะทำงานได้ประมาณปีเนาะ
จ้ะ
ทำงานได้ประมาณปีโควิดก็มาหลังจากนั้นมา2 ปีคุณตาก็ ไม่ได้ทำงานเลยนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ คุณตาก็ไม่ได้ทำงาน คุณตาก็ไม่มี คะแนนเข้ามา แล้วคุณตาก็เลยไม่มีคะแนน ต้องไปใช้หนี้เขานะครับ ผมคุณตาก็เลยมาเปลี่ยนกับน้องชัยพล แต่น้องชัยพลก็จะไป อยู่ที่บ้านกับคุณตานะครับ น้องชัยพล ก็เป็นช้างน้อย3
น้องชัยพล
ขวบนะครับ3 ขวบ น้อง 3 ขวบสวัสดีครับลูกสวัสดีครับพ่อลูกสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับพ่อลูกสวัสดีครับพ่อลูกสวัสดีครับ ครับสวยอ๋อชัยพลก็สวัสดีสวยด้วยถุงเงินของเรา
ถุงเงินสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีครับ
เหลาเลยสวัสดีครับพ่อลูกสวัสดีครับก่อน
คุณยายก็ได้มาส่งน้องถุงเงินนะคะแม่แม่ค่ะ
กอดพ่อลูกกอดพ่อ
จ้า
กอด
ไม่ใช่ว่าคุณยายกับคุณตาไม่มาส่งน้องนะคะ จ้า คุณยายกับคุณตาก็ทำสุดๆแล้วค่ะ เพื่อให้
เดี๋ยวคุณตาไปช่วย
ครอบครัวอยู่รอดด้วยค่ะ
ก่อนอร่อยนี้
ดูน้องเดินตามคุณตาเลย ตามคุณตาไปแล้ว แต่คุณยายเอาน้องชัยพลไปคุณยายก็จะทำช่องน้องพลายถุงเงินล่ะค่ะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ น้องยังเป็นช้างตัวเล็กๆ ยังแสดงไม่ค่อยเก่งนะคะแม่ๆค่ะ
เดี๋ยวคุณตาไปฝึกเอา
คุณตาก็ต้องไปฝึกอีกค่ะ ฝึกให้น้องเก่งๆค่ะ เหมือนน้องถุงเงินค่ะ
บอกมาแล้วว่า
ถุงสวัสดีครับ เอาค่ะ สวัสดีครับ
เสียงออกเด้อ ครับว่า เออ <coughs>
โอ้ดูสวัสดีรอเลย
ครับก่อน
ยังไม่ได้บอกเลยสวัสดีครับรอแล้วครับเสียงก่อน
ครับก่อนเร็วครับก่อน ครับก่อนมีเสียง
ครับสวย โตขึ้นก็จะหล่อเหมือนพี่ถุงเงินล่ะค่ะ
เหมือนเดิมลูก
ถ้ามีโอกาสคุณตากับคุณยายก็จะมาเยี่ยมน้องถุงเงินอยู่ค่ะแม่ๆค่ะ
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสค่ะ ผ่านไปแวะมาก็จะแวะหาน้องถุงเงินค่ะ
อยู่ที่อุทัยธานีครับผม
น้องถุงเงินอยู่ที่อุทัยธานี
มาอยู่ที่อุทัยธานีกับ ช่องอะไรนะ
ช่อง
เขาอยู่
ชัยพล
ช่องชัยพล
คนอุทัย
อุทัยใช่ไหม
คนอุทัยค่ะ
ช่องชัยพลคนอุทัยนะครับน้องถุงเงินก็จะอยู่ที่ช่องนั้นนะครับผม ก็ติดตามดูได้นะครับผม ติดตามน้องได้นะครับ เพราะว่ามาอยู่ที่จังหวัดอุทัยนะครับผมมาอยู่ที่จังหวัดอุทัยแล้ว
จ้า น้องถุงเงินก็จะมาอยู่ที่จังหวัดอุทัย
ครับผม
น้องถุงเงินก็จะมาทำงานอยู่ที่ สวรรค์บ้านนาค่ะ เป็นสวนอาหารค่ะ สวรรค์บ้านนาค่ะ แม่ผ่านไปแวะมาก็มา เที่ยวหาน้องถุงเงินได้นะคะ
เอา
คุณตากับคุณยายก็จะได้เอาน้องชัยพลไป
นี่
แล้วคุณยายก็จะตั้งชื่อว่าถุงทองค่ะ ให้คล้องกับน้องถุงเงินค่ะ ดู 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 เล่นดินใหญ่เลย น้องถุงเงิน คุณตาก็ยังห่วงน้องอยู่นะคะแม่ๆ ค่ะ แต่ก็ด้วยครอบครัวของเราเนาะ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวเรา เราต้องหมุนค่ะแม่ๆ ค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ คุณตากับคุณยายฝากแม่ๆ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพลายถุงเงินค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่ๆ ก่อนลูก สวัสดีครับ จ้า ต่อไปก็คงจะได้ชมน้องชัยพลนะคะ แม่ๆ ค่ะ จ้า
น้องก็ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณตากับคุณยายด้วยนะคะ ช่องพลายถุงเงินค่ะ สวัสดีค่ะ